ผู้สื่อข่าวไปพูดคุยนะคะแล้วก็สอบถามผู้นำยูเครนก็คือวลาดิเมียร์เซเลนสกีถึงประเด็นเรื่องนี้ถามว่าตกลงแล้วเนี่ยจะเดินทางไปร่วมพิธีสาบานตนรับตำแหน่งโดนัลด์ทรัมป์หรือเปล่า เจ้าตัวบอกว่าเขาไม่สามารถจะไปได้ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงสงครามที่เกิดขึ้นเว้นแต่ว่าโดนัลด์ทรัมป์จะมีการเชิญเขาเป็นการส่วนตัว แต่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า ถ้าเกิดโดนัลด์ทรัมป์เชิญแล้วเนี่ยจะเหมาะสมที่จะไปหรือไม่พอไปดูในอินสตาแกรมของลูกชายโดนัลด์ทรัมป์ก็คือโดนัลด์ทรัมป์จูเนียร์เนี่ยเขามีการโพสต์เป็นภาพนะคะที่เซเลนสกี้ไปให้สัมภาษณ์ในรายการนี้ แล้วก็ระบุข้อความแคปชั่นนี้บอกว่ามันตลกมากเลย คือตัวของผู้นำยูเครนเนี่ยขอคำเชิญอย่างไม่เป็นทางการมาถึง 3 ครั้ง แล้วก็ถูกปฏิเสธทุกครั้ง แต่ครั้งนี้การให้สัมภาษณ์ของผู้นำยูเครนเนี่ยทำเหมือนราวกับว่าตัวเองตัดสินใจไม่ไปงานในครั้งนี้เอง แล้วก็มีคำลงท้ายว่ามันค่อนข้างน่าประหลาดมากสำหรับบุคคลคนนี้ค่ะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยผู้สื่อข่าวพยายามจะถามโดนัลด์ทรัมป์ว่า จะมีหมายเนี่ยเทียบเชิญไปที่ผู้นำของยูเครน ก็คือวลาดิเมียร์สกี้หรือไม่นะคะปรากฏว่าเจ้าตัวเนี่ยบอกแบบนี้ว่าไม่ได้มีการส่งคำเชิญไปที่ผู้นำยูเครน แต่ถ้าเกิดว่าเขาอยากที่จะมาก็ยินดีจะให้มา ล่าสุดนี้ค่ะผู้สื่อข่าวไปพูดคุยนะคะแล้วก็สอบถามผู้นำยูเครนก็คือวลาดิเมียร์เซเลนสกีถึงประเด็นเรื่องนี้ถามว่าตกลงแล้วเนี่ยจะเดินทางไปร่วมพิธีสาบานตนรับตำแหน่งโดนัลด์ทรัมป์หรือเปล่า เจ้าตัวบอกว่าเขาไม่สามารถจะไปได้ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงสงครามที่เกิดขึ้นเว้นแต่ว่าโดนัลด์ทรัมป์จะมีการเชิญเขาเป็นการส่วนตัว แต่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า ถ้าเกิดโดนัลด์ทรัมป์เชิญแล้วเนี่ยจะเหมาะสมที่จะไปหรือไม่แต่ปรากฏแบบนี้ของคุณผู้ชมค่ะพอไปดูในอินสตาแกรมของลูกชายโดนัลด์ทรัมป์ก็คือโดนัลด์ทรัมป์จูเนียร์เนี่ยเขามีการโพสต์เป็นภาพนะคะที่เซเลนสกี้ไปให้สัมภาษณ์ในรายการนี้ แล้วก็ระบุข้อความแคปชั่นนี้บอกว่ามันตลกมากเลย คือตัวของผู้นำยูเครนเนี่ยขอคำเชิญอย่างไม่เป็นทางการมาถึง 3 ครั้ง แล้วก็ถูกปฏิเสธทุกครั้งแต่ครั้งนี้การให้สัมภาษณ์ของผู้นำยูเครนเนี่ยทำเหมือนราวกับว่าตัวเองตัดสินใจไม่ไปงานในครั้งนี้เอง แล้วก็มีคำลงท้ายว่ามันค่อนข้างน่าประหลาดมากสำหรับบุคคลคนนี้ค่ะ
ครับในขณะที่มีการรายงานข่าวนะครับโดย Wall Street Journal นั้นรายงานนะครับบอกว่าว่าที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำของสหรัฐนั้นจะเดินทางเยือนจีนในช่วง 100 วันแรกของการดำรงตำแหน่งนะครับก็บอกว่าการเดินทางครั้งนี้มีจุดมุ่งหมายเพื่อกระชับความสัมพันธ์กับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงผู้นำของจีนท่ามกลางความตึงเครียดทางภูมิรัฐศาสตร์ระหว่างทั้งสองประเทศซึ่งเกิดจากการเผชิญหน้ากันในประเด็นเกาะไต้หวันและก็คำสัญญาของทรัมป์ที่จะจัดเก็บภาษีนำเข้าจาก ประเทศจีน เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาโดนัลด์ทรัมป์และสีจิ้นผิงได้โทรศัพท์หารือกันในประเด็นต่างๆไม่ว่าจะเป็นประเด็นการค้าประเด็นไต้หวันและสถานการณ์ของแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียอย่าง TikTok ของจีนซึ่งปิดตัวลงในสหรัฐเนื่องจากว่ารัฐบาลกลางสั่งแบนแพลตฟอร์มดังกล่าวหลังจากได้พูดคุยกันแล้วโดนัลด์ทรัมป์ก็โพสต์ว่าเป็นการโทรศัพท์ที่มีประโยชน์กับทั้งสองประเทศซึ่งประธานาธิบดีสีจิ้นผิงและตนจะทำทุกอย่างเท่าที่ทำได้เพื่อให้โลกมีสันติภาพและก็ปลอดภัยมากขึ้นอย่างไรก็ตามยังไม่ชัดเจนว่าโดนัลด์ทรัมป์ได้เสนอแนวคิดการเยือนจีนระหว่างพูดคุยกับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงหรือไม่ซึ่งแหล่งข่าวก็ไม่ได้ระบุว่าผู้นำทั้งสองนั้นเนี่ยครับได้มอบหมายให้ผู้ช่วยของตัวเองหารือเกี่ยวกับการพบปะกันแบบตัวต่อตัวและเป็นไปได้ที่โดนัลด์ทรัมป์นั้นจะเรียนเชิญสีจิ้นผิงเยือนสหรัฐอเมริกาเช่นเดียวกัน นอกจากนี้โดนัลด์ทรัมป์ยังได้เชิญสีจิ้นผิงไปร่วมพิธีสาบานตนนะครับอย่างที่เล่าไปตั้งแต่ตอนต้นแต่ว่า สีจิ้นผิงนั้นส่งหานเจิ้งรองประธานาธิบดีไปร่วมพิธี ในช่วงการดำรงตำแหน่งวาระแรกโดนัลด์ทรัมป์นั้นเดินทางไปเยือนจีนช่วงปลายปี 2017 โดยในครั้งนั้นโดนัลด์ทรัมป์เดินทางไปหลังจากเข้ารับตำแหน่งประธานาธิบดีเพียงแค่ 9 เดือน อย่างไรก็ตามโดนัลด์ทรัมป์และจีนนั้นก็มีความตึงเครียดกันเนื่องจากการกำหนดภาษีนำเข้าสินค้าจีนมูลค่าหลายพันล้านดอลลาร์สหรัฐรวมถึงทรัมป์ยังเรียกจีนว่าเป็นผู้บงการสกุลเงินนอกจากนี้ทรัมป์ยังกำหนดมาตรการเข้มงวดกับบริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่ของจีนไม่ว่าเป็นหัวเว่ยหรือว่า ZTE โดยอ้างถึงเหตุผลความเสี่ยงต่อความมั่นคงของชาตินะครับขณะในการดำรงตำแหน่งในครั้งนั้น ช่วงการหาเสียงโดนัลด์ทรัมป์เองก็เสนอการเก็บภาษีนำสินค้าจากจีนนำเข้าสินค้าจากจีนเพิ่มขึ้นอีก 60% เพื่อตอบโต้การขึ้นภาษีที่อาจเกิดขึ้นซึ่งจากกระทรวงพาณิชย์จีนก็ได้เตือนว่าข้อจำกัดการ ส่งผลเสียที่มันจะตามมานะครับและก็จะส่งผลให้ผู้บริโภคชาวอเมริกันนั้นต้องจ่ายราคาสินค้าที่เพิ่มสูงขึ้นส่วนจีนเองยังคงสามารถรับมือกับผลกระทบและแรงจากกระแทกภายนอกได้อย่างเป็นอย่างดีครับ
จากโดนัลด์ทรัมป์นะคะไปดูความเคลื่อนไหวของโจไบเดนกันหน่อยนะคะเพราะว่าเมื่อวานนี้ก็ถือว่าเป็นการปฏิบัติงานครั้งสุดท้ายของโจไบเดนและตัวเขาแล้วก็ภรรยาเนี่ยเดินทางไปร่วมพิธีทางศาสนาที่โบสถ์แห่งหนึ่งและปรากฏว่าในบางช่วงบางตอนเนี่ยเขาได้มีการยืนยันตัวตนเขาว่าแม้ว่าเขาจะหมดวาระผู้นำสหรัฐอย่างเป็นทางการแล้วแต่ตัวเขาจะไม่ไปไหนแล้วก็ขอให้ประชาชนนั้น สามัคคีร่วมมือกันและก็ให้มีความศรัทธาเชื่อมั่นว่าวันใหม่จะดีขึ้นกว่าเดิมในประโยคนี้แม้ว่าจะไม่ได้ชี้ชัดนะคะว่าจะมีการเรียกร้องหรือหมายถึงอะไรเนี่ยแต่ว่าตัวของโจไบเดนเนี่ยมีการพูดถึงความพยายามในการสานต่อ คืออย่างวันนี้เองเนี่ยถือว่าเป็นวันมาร์ตินลูเทอร์คิงจูเนียร์เป็นการยกย่องบุคคลคนนี้ในการเรียกร้องความเท่าเทียมให้กับชาวอเมริกันและก็แอฟริกันซึ่งในบางช่วงบางตอนเนี่ยโจไบเดนมองว่าการแบ่งแยกสีผิวยังคงเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องแล้วก็เรื่องของสีผิวแล้วก็เชื้อชาติด้วยฉะนั้นการเรียกร้องในครั้งนี้เนี่ยไม่รู้ว่าจะมีการพุ่งไปที่โดนัลด์ทรัมป์หรือเปล่าเพราะว่าก่อนหน้านี้โดนัลด์ทรัมป์เองเนี่ยก็เคยมีการพูดถึงอดีตผู้นำสหรัฐว่าคนคนนี้ก็คือบารักโอบามาเนี่ยไม่ใช่ชาวอเมริกันโดยแท้จริงค่ะ
ครับทีนี้คุณผู้ชมครับ ทางด้านโจไบเดนนั้นเนี่ยก็กำลังจะพ้นจากตำแหน่งเนี่ยครับปรากฏว่า CBS News เนี่ยนะครับเขาไปจัดทำโพลสำรวจความคิดเห็นของชาวอเมริกันนะครับว่าเอ๊ะคิดเห็นอย่างไรกับการบริหารงานของโจไบเดนก่อนหน้านี้ ปรากฏว่าอัตราชาวอเมริกันที่ยอมรับในผลงานของโจไบเดนซึ่งกำลังจะหมดวาระนั้นเนี่ยครับอยู่ที่ 37% ต่ำที่สุดกว่าช่วงใดๆตลอดเวลาที่เขาปกครองประเทศในช่วง 4 ปีที่ผ่านมา หลังจากโจไบเดนรับตำแหน่งเมื่อ 4 ปีก่อนเนี่ยตอนนั้นชาวอเมริกันมองโลกในแง่ดีเรื่องการปกครองของเขา แล้วก็ให้การยอมรับตัวเขาเนี่ยสูงกว่า 60% นะครับส่วนหนึ่งเพราะความโล่งใจหลังการแพร่ระบาดของโควิด -19 ที่ถูกควบคุม แต่ความนิยมนั้นอยู่ไม่นาน หลังการถอนทหารออกจากอัฟกานิสถานอย่างสับสนวุ่นวายในปี 2564 คะแนนนิยมของเขาก็ลดลงและลดลงไปอีกในช่วงฤดูใบไม้ร่วงนะครับจากปัญหาเงินเฟ้อ อัตราการยอมรับในผลงานตลอด 4 ปีของโจไบเดนต่ำกว่าของโดนัลด์ทรัมป์ที่เขากำลังจะเข้ารับตำแหน่งตอนนี้นะครับคือโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยตอนที่เขาพ้นจากตำแหน่งครั้งแรกเนี่ยตอนนั้นเนี่ยอัตราการยอมรับเนี่ยอยู่ที่ 41 แต่ว่าตอนนี้โจไบเดนเนี่ยอยู่ที่ 37 นะครับแล้วเขาบอกว่าอัตราการยอมรับเนี่ยนะครับของโจไบเดนนั้นต่ำกว่าประธานาธิบดีจากพรรคเดโมแครตหลายคน บารักโอบามาเนี่ยได้รับการยอมรับสูงสุดตอนพ้นจากตำแหน่งคือ 62% นะครับบิลคลินตันตอนลงจากตำแหน่งอัตราเนี่ย 68% ในช่วงไม่กี่ปีหลังการยอมรับในตัวไบเดนนั้นเนี่ยทรงตัวอยู่ที่ประมาณสัก 40% เท่านั้นเอง โดยการยอมรับที่ต่ำเตี้ยเนี่ยยังลามไปถึงเรื่องของการจัดการบริหารจัดการทางด้านเศรษฐกิจที่เกี่ยวกับเงินเฟ้อ ชาวอเมริกันนั้นเพียง 38% นะครับที่คิดว่าเศรษฐกิจของประเทศเนี่ยยังคงดีอยู่ ตอนที่โจไบเดนประกาศลงสมัครชิงตำแหน่งประธานาธิบดีสมัย 2 ชาวอเมริกันจำนวนมากต่างตั้งคำถามเรื่องสุขภาพ ซึ่งตอนนั้นมีอายุ 81 ปี ว่าแข็งแรงพอเป็นผู้นำสหรัฐได้อีกสมัยหรือไม่ และการดีเบตนัดแรกกับโดนัลด์ทรัมป์ซึ่งไบเดนแสดงให้เห็นถึงความอ่อนแรง และก็ความคิดไม่ฉับไวเหมือนก่อนอย่างชัดเจน ก็ตอกย้ำความกังวลของชาวอเมริกัน จนในที่สุดนั้นโจไบเดนก็ประกาศถอนตัวการชิงตำแหน่งผู้นำสหรัฐในสมัยที่ 2 แต่หลายคนมองว่าเขาเนี่ยถอนตัวช้าจนเกินไปนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยหลายฝ่ายนั้นก็มองนะครับว่าการที่กามาลาแฮร์ริสแพ้ต่อโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยก็เป็นเพราะโจไบเดนนะหนึ่งไม่มีผลงานมาตั้งแต่ต้น
ค่ะ
สองเนี่ยถอนตัวช้าจนเกินไป ก็เลยทำให้ แพ้ต่อโดนัลด์ทรัมป์นะครับซึ่งหลายคนนั้นก็บอกว่าถ้าไบเดนถอนตัวเร็วกว่านี้เนี่ย ชาวอเมริกันนั้นเนี่ยนะครับก็อาจจะกลับมาเลือกพรรคเดโมแครตเป็นผู้นำสหรัฐสมัยต่อไปก็เป็นไปได้